สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวสูตรที่3กันนะคะ ค่ะ ในสูตรหวยลาวที่3ของเรานะคะ ก็เดินกันมา3งวดถูก3งวดเลยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์29พฤหัสที่2และวันจันทร์ที่6ที่ผ่านมานะคะ และนี่ก็จะเป็นวันพฤหัส ที่9นะคะที่ออกผลนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเลข ในชุดที่เราทำกันเอาไว้นะคะว่าออกผล กันที่เลขอะไรนะคะ ค่ะเลขที่ออกนะคะ959นะคะ ข้างล่าง99นะคะ เราก็ มาดูในชุดของเรากันนะคะ ในสายชุดที่เราทำกันไปนะคะในสาย0อ๋อเราไม่มีกันเลยนะคะเพื่อนๆขออภัยจริงๆนะคะ ในชุด ที่เราคำนวณกัน16ชุดนะคะ ไม่เข้าเลยนะคะในชุดสาย3ขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะคะ แล้วเรามาดูในชุดเลขวิ่งกันนะคะ ในชุดเลขวิ่งแอดให้เพื่อนๆวิ่งที่012นะคะ ลอง3กับ5นะคะ ก็มาเข้าในสายรองนะคะเลขวิ่ง ของเรามาเข้าในชุดที่5นะคะ ไม่เข้าในคู่ชุดนะคะแต่มาเข้าในสายวิ่งกันนะคะ วิ่งลองด้วยนะคะ ก็ ขออภัยเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชมหวยลาวที่3ของเรานะคะก็ผิดไปอีกหนึ่งงวดนะคะ เราจะมาดูกันในงวดใหม่นะคะที่เราจะคำนวณกันนะคะ เราจะมาคำนวณกันเลยนะคะ9บวก9เท่ากับ18นะคะ18บวก9 27นะคะ27บวก5 32นะคะ32บวก5เป็น37นะคะ37บวก9นะคะ เท่ากับ46นะคะ 46บวก9นะคะ เท่ากับ55นะคะ ตามด้วยบวก2นะคะ ก็จะเป็น57นะคะ ถูกไหมคะเดี๋ยวเราลองไล่กันนะคะ9 3 27 27 32 32บวก5เป็น37 37บวก9เท่ากับ46 46บวก9โอเคนะคะ55บวก2เป็น57นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็น8เป็น9เป็น0นะคะ เราจะเอาอีกชุดหนึ่งมาคำนวณสูตรนะคะ หาตัวเลขนะคะ ก็คือ5บวก5นะคะเป็น10นะคะ และบวก9นะคะ10บวก9เท่ากับ19นะคะ19บวก19บวก9นะคะ เท่ากับ28นะคะ แอดจะไม่บวก2แล้วนะคะ แอดจะเอาตัวนี้ออกนะคะคือไม่ทดบวก2นะคะ เราจะไม่บวก2กันนะคะในวันนี้ เราจะเปลี่ยนสูตรนะคะ เป็น8 9 0 1นะคะ เราก็จะได้สูตรในการคำนวณนะคะ เราจะมาจับชุดกันเลยนะคะ78นะคะ79นะคะ70และ71นะคะ คู่ชุดที่8นะคะ88 89 80และ81นะคะ คู่ชุดที่9นะคะ98 99 90และ91นะคะ คู่ชุด0นะคะ08 09 00และ01นะคะ นี่ก็จะเป็นสายที่เราคำนวณกันนะคะถอดเลขออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในชุดกันนะคะว่าชุดวิ่งของเราที่เราจะถอดกันได้อะไรนะคะ วิ่งนะคะวันนี้ 8 9 7นะคะ ในสายวิ่งของเราจะมี8มี9มี7นะคะส่วนสายรองนะคะของเราจะติดกันอยู่ที่0 1 3นะคะ ใน3นะคะในสาย3เราไม่มีนะคะ แต่ว่าลอง1นะคะเพื่อนๆและในสาย8นะคะเราก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับในชุดให้กันเลยนะคะ มาดูกันในชุดนะคะ ที่เราจะวิ่งกันนะคะในวันนี้นะคะ ติด8นะคะ คือ78นะคะ ติด9คือ79นะคะ สาย8นะคะ ก็คือ89นะคะ ส่วนสาย8นะคะ ยังมี8หามนะคะเพื่อนๆเบิ้ล เราอาจจะไม่ได้เล่นนะคะ และก็จะมีเบิ้ล88 99นะคะ เรามาลอง0กันนะคะ ใน8นะคะก็จะมี78นะคะ79นะคะและ89นะคะส่วนสาย7นะคะ เราจะลองกันที่70นะคะ กับ71นะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้กันนะคะ ส่วนติด3ไม่มีนะคะเพื่อนๆในสาย1เราจะมีที่18 19 10นะคะ แอดให้เพื่อนๆเล่นกันที่ สาย9นะคะ วิ่ง9นะคะ จะวิ่ง9กันนะในชุดนี้นะคะในสายวิ่ง 9กับ7นะคะ ส่วนสายรองให้ลอง1นะคะ กับ0นะคะ เพื่อนๆท่านใดชอบตัวใดตัวหนึ่งก็ลองได้เลยนะคะ ส่วนในคู่ชุดแอดให้เพื่อนๆเล่นกันในชุดนี้เลยนะคะ ชุดลอง0กับ1นะคะ3ไม่มีเราตัดทิ้งได้เลยนะคะ ส่วนในสายนี้นะคะแอดให้เพื่อนๆเล่นกันที่7กับ9นะคะ ก็คือจะได้78 79นะคะ70 71นะคะ แต่ละสูตรก็จะไม่เหมือนกันนะคะ สูตร2เมื่อกี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ สูตร3นี่ก็จะเป็นเลขอีกชุดหนึ่ง และส่วนสูตร1ก็จะเป็นเลขอีกชุดหนึ่งนะคะแอดก็ไม่สามารถระบุได้นะคะว่าสูตรไหน จะเข้านะคะมันก็เป็นสูตรคำนวณนะคะในชุดเลขนะคะ ค่ะมันก็จะเป็นวิธีสูตรนะคะในการคำนวณ แอดก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ แอดไม่ได้เรียกเก็บเงินนะคะ ค่าช่องแม้แต่ใดๆนะคะแอดไม่ได้มีส่วน เรียกเก็บนะคะ แอดทำสูตรให้กับเพื่อนๆฟรีนะคะแต่แอดมาขอแค่ สนับสนุนนะคะ เพราะว่าแอดเห็นน้องหมา นะคะที่บ้านมันเยอะก็อยากจะให้เพื่อนๆมาร่วมช่วยสนับสนุนกันนะคะ เพื่อแบ่งปัน น้ำใจเล็กๆน้อยๆของท่านนะคะ ที่ท่านรับชมสูตรของแอดไปนะคะ เพื่อมาช่วยสนับสนุน กันนะคะ อยากสนับสนุนกับแอดนะคะหรือร่วมช่วยแบ่งปันน้ำใจกับแอดได้ที่ช่องนี้เลยนะคะ นี่นะคะที่แอดเขียนปักไว้นะคะ แอดไม่ได้เรียกระบุเป็นตัวเลขนะคะ แล้วแต่น้ำใจกับเพื่อนๆนะคะ เพราะแอดทำสูตรให้กับเพื่อนๆฟรีนะคะ และแอดก็เห็นว่าที่บ้านน้องหมาน้องแอดเยอะนะคะ แอดก็แค่อยากมาให้เพื่อนๆร่วมปันน้ำใจกันเฉยๆนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่สะดวกอยากจะปันน้ำใจก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เพื่อนๆท่านใด อยากจะสะดวกและช่วยสนับสนุนก็เชิญได้เลยนะคะได้ที่นี่นะคะ ค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของแอดมาโดยตลอดนะคะและเป็นกำลังใจกันมาโดยตลอด แอดก็มาทำคำนวณสูตรให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะในสูตรหวยลาวที่3นะคะ แอดก็ว่างจากงานมาแอดก็มาทำสูตรให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่แอดก็จะไปทำงานต่อนะคะ ก็ เป็นงานประจำนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นงาน อดิเรกนะคะงานเสริมนะคะ จากว่างงานของแอดนะคะแอดก็มาช่วยทำสูตรกับเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรที่แอดคำนวณนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้เพื่อนโชคดีกันนะคะในหวยลาววันที่13นะคะ วันจันทร์นะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ ขอขอบคุณค่ะ